ทั่วโลกต่างตกตะลึงเมื่อภาพจากประเทศเวียดนามถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ ภาพของประชาชนเวียดนามจำนวนมากที่ยืนร้องไห้ด้วยความซาบซึ้งใจ พร้อมกล่าวคำขอบคุณต่อประเทศไทยอย่างสุดหัวใจ หลังจากประเทศไทยได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนในช่วงเวลาที่ประเทศเวียดนามกำลังเผชิญกับมหาอุทกภัยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปีน้ำท่วมที่เกิดขึ้นครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายต่อบ้านเรือนและชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน แต่ยังทำให้ระบบสาธารณูปโภคทั้งประเทศแทบล่มสลาย โรงเรียนโรงพยาบาลและถนนหลายสายถูกตัดขาดผู้คนนับล้านต้องอพยพขึ้นไปอยู่บนพื้นที่สูง รอคอยความช่วยเหลือจากภายนอก ในขณะที่หลายประเทศยังอยู่ในขั้นตอนขอองค์การประชุมหรือประเมินสถานการณ์ประเทศไทยกลับเป็นประเทศแรกๆที่ส่งทีมกู้ภัยและสิ่งของบรรเทาทุกข์เข้าไปยังพื้นที่ประสบภัยโดยทันที หน่วยกู้ภัยจากไทยจำนวนมากเดินทางเข้าไปยังพื้นที่ภาคเหนือของเวียดนาม ซึ่งเป็นจุดที่น้ำท่วมรุนแรงที่สุด พวกเขาทำงานอย่างไม่หยุดพักทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อช่วยชีวิตผู้ประสบภัยที่ยังติดค้างอยู่ตามหมู่บ้านห่างไกลบางคนต้องใช้เรือเล็กของไทยเข้าไปช่วยเหลือเด็กและคนชราออกมาจากบ้านที่ถูกน้ำล้อมจนกลายเป็นเกาะกลางน้ำ สิ่งที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกต่างซาบซึ้ง คือความร่วมมือระหว่างคนไทยและคนเวียดนามในยามวิกฤต คนไทยไม่ได้เพียงแค่ส่งของบริจาค แต่ยังส่งใจไปด้วยภาพของธงชาติไทยและเวียดนามโบกเคียงกันในพื้นที่ช่วยเหลือ กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพที่แท้จริงบนโลกออนไลน์หลายคนในเวียดนามโพสต์ข้อความขอบคุณว่า หากไม่มีประเทศไทยเราอาจสูญเสียมากกว่านี้ ข้อความเหล่านี้ถูกแชร์ไปทั่วประเทศจนเกิดกระแส ขอบคุณประเทศไทยที่ติดเทรนด์บนสื่อสังคมออนไลน์ในเวียดนาม แม้สื่อใหญ่ในยุโรปและอเมริกาจะรายงานข่าวน้ำท่วมเวียดนาม แต่สิ่งที่พวกเขาเน้นย้ำคือความรวดเร็วและน้ำใจของประเทศไทยสถานีข่าวชื่อดังจากญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ต่างรายงานพร้อมภาพการทำงานของทีมกู้ภัยไทยที่ยื่นอาหาร น้ำดื่มและผ้าห่มให้ผู้ประสบภัยด้วยรอยยิ้ม ทั้งที่ต้องลุยน้ำลึกเกือบถึงหน้าอก นักข่าวต่างประเทศบางคนถึงกับกล่าวว่า นี่ไม่ใช่แค่การช่วยเหลือธรรมดา แต่มันคือการแสดงออกถึงความเป็นพี่น้องในอาเซียนอย่างแท้จริง รัฐบาลเวียดนามได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการเพื่อขอบคุณประเทศไทยสำหรับการสนับสนุนทั้งในด้านกำลังคนและเครื่องมือทางเทคนิค เช่นเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่จากกรุงเทพมหานคร และเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยจากกองทัพไทยที่ช่วยขนส่งอาหารไปยังพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงทางถนนได้ นายกรัฐมนตรีเวียดนามถึงกับกล่าวในสุนทรพจน์ว่า ประเทศไทยไม่เพียงช่วยเหลือเราในยามยากแต่ยังมอบความหวังให้กับประชาชนของเราอีกครั้งหนึ่ง คำพูดนี้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกและสร้างความประทับใจให้กับผู้คนจำนวนมาก ขณะเดียวกันภาพของชาวเวียดนามที่โอบกอดเจ้าหน้าที่ไทยด้วยน้ำตาไหลพราก กลายเป็นภาพแห่งความประทับใจที่ไม่มีวันลืม เด็กเล็กหลายคนยื่นดอกไม้ให้เจ้าหน้าที่ไทยพร้อมคำพูดสั้นๆว่า ขอบคุณประเทศไทย เสียงร้องไห้ เสียงหัวเราะ และรอยยิ้มที่เกิดขึ้นท่ามกลางความโกลาหลนั้น สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นมนุษย์ที่งดงามที่สุดในยามวิกฤต ประเทศไทยไม่ได้มองเรื่องนี้เป็นเพียงหน้าที่ทางการทูต แต่เป็นการช่วยเพื่อนบ้านที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆ หน่วยกู้ภัยหลายหน่วยจากไทยเผยว่า พวกเขาไม่ได้รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลย เพราะทุกครั้งที่เห็นชาวเวียดนามยิ้มได้อีกครั้ง มันคือรางวัลที่มีค่ามากที่สุด หลายคนในโลกออนไลน์ต่างกล่าวว่า นี่คือประเทศไทยประเทศที่เต็มไปด้วยหัวใจของความเมตตา หลังเหตุการณ์นี้ทั้งสองประเทศได้เริ่มพูดคุยถึงการสร้างความร่วมมือด้านการจัดการภัยพิบัติในอนาคต เพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียในระดับนี้อีกต่อไป มีการเสนอแนวคิดจัดตั้ง ศูนย์บรรเทาภัยพิบัติอาเซียน โดยมีไทยเป็นแกนนำซึ่งได้รับการสนับสนุนจากหลายประเทศทั่วโลก แม้มหาอุทกภัยครั้งนี้จะสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง แต่สิ่งที่มันฝากไว้ในใจของผู้คนทั้งสองประเทศ คือความผูกพันอันแน่นแฟ้นที่ยากจะลืมเลือน ความเมตตาและน้ำใจของคนไทยได้พิสูจน์ให้เห็นว่า มิตรภาพในอาเซียนนั้นมีความหมายจริงๆ และในวันที่ฟ้ากลับมาสว่างสดใสอีกครั้ง เสียงขอบคุณจากเวียดนามยังคงก้องอยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคน โลกทั้งโลกอาจจะตกตะลึงกับน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ แต่สำหรับคนไทยแล้วนี่คือสิ่งที่เราทำได้เสมอเพราะเพื่อนบ้านที่ดีไม่ทิ้งกันในยามลำบาก เรื่องราวของน้ำใจไทยในเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เพียงทำให้คนเวียดนามหลั่งน้ำตา แต่ยังทำให้ทั้งโลกได้เห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง ว่าความช่วยเหลือเล็กๆอาจสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไม่น่าเชื่อ และนี่คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์แห่งมิตรภาพระหว่างไทยกับเวียดนาม ที่จะถูกจารึกไว้ในหัวใจของผู้คนตลอดไป